สวัสดีครับ สวนตองกับตอมครับอรัญสระแก้ว วันนี้พามาดูสวนแปลงเกษตรที่โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นแตงกวาพันธุ์ใบเตยนะครับกลิ่นหอมใบเตย กำลังติดดอกออกผลครับอย่างดกเลย นี่ครับพามาดูใกล้ๆเลยครับ จะเป็นแตงกวาที่มีกลิ่นหอมของใบเตยนะครับ ผมซื้อพันธุ์มาปลูกใหม่ตัวนี้ กำลังติดลูกครับ อันนี้ กำลังเลื้อยขึ้นครับ ออกดอกอย่างเยอะเลยครับ อันนี้คือแปลงของแตงกวาครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวทางนี้ก็ อย่างดกเลยครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ อันนี้ผมปลูกไว้สองแปลงนะครับ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ ลำน้ำมูลนะครับ จะเป็นถั่วที่มีรสชาติหวานกรอบนะครับ เหมาะสำหรับการนำมาทำเป็นเครื่องเคียงนะครับเป็นเป็นผักเครื่องเคียงแล้วก็ตำส้มตำครับ เป็นถั่วพันธุ์ที่กรอบมากครับ ฝากติดตามช่องสวนตองกับตอมอรัญสระแก้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นแปลงเกษตรของโรงเรียนครับ ที่ว่าผมปลูกไว้พานักเรียนปลูกกัน เดี๋ยวก็ได้เก็บผลผลิตขายแล้วครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นมะเขือเปราะครับ มีมะเขือเปราะ มีแมงลัก มีกระเจี๊ยบ มีคะน้า มีโหระพาครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูครับที่ห่อไว้ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่าย การเก็บผลผลิตมาให้ดูนะครับ